พาน้องกลับมาเรียนเป็นการดำเนินงานนโยบายด้านการให้โอกาสแก่เด็กค่ะ และก็เป็นการขับเคลื่อนนโยบาย ควิด Policy ข้อที่สองของสพฐ.ค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งมีข้อมูลนักเรียนจากระบบ ดี เอ็ม ซี ต้องพาน้องกลับมาเรียนจำนวน เจ็ด คนนะคะ ซึ่งทีมเราได้ดำเนินการครบถ้วน แต่เมื่อเสร็จงานก็รู้สึกเหมือนยังไม่เสร็จนะคะ เพราะจากการลงพื้นที่โรงเรียน เราพบว่าหลายโรงเรียนมีเด็กที่กำลังจะเสี่ยงหลุดออกจากระบบนะคะ จึงได้พูดคุยกับทีม แล้วก็ขับเคลื่อนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ในการสำรวจโรงเรียนทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โรงเรียน หก อำเภอ ซึ่งมี สี่ อำเภอเป็นอำเภอชายขอบ คืออำเภอปากท่อ อำเภอสวนผึ้ง อำเภอจอมบึง และอำเภอบ้านคานะคะ เราพบว่ามีเด็กอีกถึง แปดสิบ คนที่เสี่ยงจะหลุดจากระบบค่ะ ซึ่งเราห่วงใยและก็พาเด็กกลับมานะคะ ด้วยคำว่ามากกว่าที่ทุกคนอยากเรียนต้องได้เรียนด้วยบันไดสี่ขั้นค่ะ ดิฉันและทีมงานเชื่อว่า ในโลกนี้ไม่มีใครไม่อยากประสบความสำเร็จ ทุกคนมีความฝันของตัวเองนะคะ จากพรบการศึกษาแห่งชาติได้เปิดโอกาสให้โรงเรียนสามารถจัดการศึกษาได้หลายรูปแบบ และมีภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษานะคะ ดังนั้นเราจึงต้องจับมือกันพาเด็กเข้าสู่ระบบนะคะ ด้วยบันไดสี่ขั้นค่ะ ขั้นที่หนึ่งเป็นการศึกษาในระบบตามปกติให้กับเด็กทุกคนของเรานะคะ แต่บันไดขั้นที่สอง เมื่อเด็กพลาดหรือเด็กขาดโอกาสหรือหลงผิดไป เราจึงจัดการศึกษาหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ เป็นการออกแบบให้เหมาะสมกับบริบทกับตัวเด็กแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งมีโรงเรียนต้นแบบของเราสามโรงเรียน คือ หนึ่ง โรงเรียน มหาราชเจ็ด สอง โรงเรียนวัดดอนตะลุง และก็สาม โรงเรียนอนุบาลสวนผึ้งนะคะ มาช่วยกันขับเคลื่อนงานค่ะ และบันไดขั้นที่สาม เมื่อเด็กยังพลาดจากหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบแล้วนะคะ เราจับมือกับเอกชนในการจดทะเบียนนะคะ การศึกษาชื่อว่าศูนย์การเรียนสร้างสรรค์จังหวัดราชบุรีค่ะ และสุดท้ายถ้าไม่ไหวจริงๆนะคะ เราทุกคนพร้อมกันส่งลูกของเราต่อศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เรียนค่ะ การร่วมมือกันเป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นและก่อให้เกิดพลังค่ะ เราจึงได้จัดทำความร่วมมือทางการศึกษาในจังหวัดราชบุรีถึง ยี่สิบสาม หน่วยงาน เช่น ศาลากลางจังหวัดราชบุรี ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี มหาวิทยาลัยในพื้นที่ของเรานะคะ และหน่วยงานอื่นๆ ในการร่วมมือกันจัดการศึกษานะคะ และได้จัดการแถลงข่าวเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ สร้างความตระหนักด้วยกันนะคะ ตรงนี้เพื่อให้เด็กของเราเรารวมทั้งหาผู้สนับสนุนนะคะ เช่นกองทุนเสมอภาคความทางการศึกษา บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะคะในให้ในการให้ทุนการศึกษากับนักเรียนของเราค่ะ ดิฉันและทีมหวังว่าเด็กที่ขาดโอกาสจะได้รับโอกาส เด็กที่พลาดพลั้งไปในชีวิตจะได้กลับมาเพื่อเติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ และความก้าวหน้าในการดำเนินงานของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ในหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ ขออนุญาตเอ่ยเคสตัวอย่างนะคะ มีเด็กคนหนึ่งฐานะยากจนมาก ต้องออกไปทำงานนะคะ แต่เมื่อมีโอกาสเกิดขึ้น เขากำลังจะจบมสามในเดือนกันยายนนี้ พร้อมทั้งได้รับทุนนะคะ ในการฝึกอาชีพช่างซ่อมจักรยานยนต์นะคะ เพื่อเลี้ยงครอบครัวของเขาค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เป็นความสุขที่ทุกคนร่วมมือกันทำนะคะ สำหรับความคาดหวังของเรานะคะ ก็หวังว่าภายในปี สองพันสิบแปด นี้นะคะ สปป.ราชบุรีเขตหนึ่งนะคะ และรวมถึงจังหวัดราชบุรีของเราจะเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อน Zero Dropout ของประเทศไทยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ